สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีไอเดียสำหรับการสร้าง แบบฟอร์ม ในการสอบหลายห้องเวลาไม่ตรงกันนะครับ เรามาลองดูกันนะครับว่าคอนเซปต์เป็นยังไงนะครับ คอนเซปต์ก็คือนะครับ เราจะสร้างแบบฟอร์มนะครับ ที่ กำหนดเวลานะครับด้วยส่วนเสริมนะครับ ในแต่ละห้องนะครับตามเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ให้ลิงก์ไปยัง Google Sheet เดียวกันนะครับ ก็จะทำให้เก็บข้อมูลในที่เดียวกันได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับวิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ไปที่ Drive ของเรานะครับ Drive แบบทดสอบที่ได้ทำไว้ ในคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วเราสร้างแบบทดสอบที่1ไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมได้ทดลองทำเป็น เปลี่ยนชื่อแบบทดสอบนะครับเป็น 2/1 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยนะครับเราก็อาจจะเขียน คำอธิบายไปสักหน่อยนะครับว่า เป็นแบบทดสอบที่ทำได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ ผมขออนุญาตทำแบบทดสอบ ในการสร้างแบบทดสอบนี้นะครับเมื่อเราสร้างข้อสอบเสร็จแล้วนะครับจากครั้งที่แล้วนะครับแล้วเราก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับโดยใช้ส่วนเสริมที่ชื่อว่า Control Accessing Responsive นะครับเนี่ย Control ส่วนเสริมตัวนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยทราบว่าใช้งานยังไงนะครับยังไม่เคยทราบ หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้นะครับลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับเพื่อที่จะ ไปเรียนรู้เรื่อง Control Accessing Responsive ที่ก่อนนะครับส่วนเสริมในการตั้งเวลานะครับในการตั้งเวลาทำข้อสอบนะครับ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยนะครับมาดูที่การตั้งค่านะครับข้อสอบม.2/1 นี้นะครับเราจะให้สอบตอน 9 โมงถึง 10 โมงนะครับแล้วก็ตั้งเวลานะครับตรงนี้เป็น วันที่9นะครับวันที่9เราดูตรงนี้นะครับ วันที่9นะครับวันจันทร์ที่9เดือน9วันจันทร์ที่9เดือน8นะครับ2021นะครับแล้วก็เวลา9โมง 9 โมงตรงนะครับแล้วก็ ตรงส่วนนี้นะครับเราจะกำหนดหรือไม่กำหนดก็ได้นะครับ maximum number นะครับคือจำนวนผู้เข้าสอบนะครับ ส่วนนี้นะครับเวลาที่จะให้แบบฟอร์มนี้หยุดทำการทดสอบนะครับหรือหมดเวลาสอบนั่นเองก็วันที่9เดือน8 2021นะครับ เวลา 10 โมง ก็เป็นเวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับแล้วเราก็เซฟไปนะครับ โอเคนะครับถ้าเราตั้งค่าอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีอีเมลเด้งเตือนไปที่เรานะครับ อีเมลเด้งเตือนไปที่ตอนที่เราสมัครนะครับ เสร็จสิ้นตรงนี้แล้วนะครับ เราจะทำแบบทดสอบของ 2/2 นะครับ ก็เราก็แค่ทำ สำเนานะครับในที่นี้มี 2/2 แล้วนะครับผมขออนุญาตทำเป็น 2/3 นะครับโดยการ ทำสำเนานะครับ เมื่อทำสำเนาเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อเปลี่ยน ชื่อ แบบทดสอบของเรานะครับเป็น 2/3 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น 2/3 นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปตั้งค่าที่ ส่วนเสริมนะครับ Control Accepting Responses นะครับก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าและข้อมูล ส่วน 2/3 นี้เราจะให้สอบที่เวลา 11 โมงถึงเที่ยงนะครับแล้วก็เซตค่าตรงนี้นะครับก็ อันนี้ปิดไปก่อนนะครับแล้วก็ เปิดที่วันนะครับตั้งค่าวันที่ 9 เดือน 8 2021 นะครับเซตเวลาเป็น 11 โมงนะครับ แล้วก็ไปเวลาหมดเวลาทำข้อสอบก็วันที่ 9 นะครับ แล้วก็เวลาก็เป็น เที่ยงนะครับเที่ยงเนี่ยนะครับก็วันหมดเวลาก็ต้องเป็น นะครับแล้วก็ไปที่ เที่ยงนะครับเสร็จสิ้นนะครับ โอเคตอนนี้ก็จะมีอีเมลเด้งเตือนไปที่เรานะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ 2/3 ผมขออนุญาตเปิดแบบอีเมลให้ดูนะครับ ว่ามีอีเมลเด้งมานะครับตอนที่เราตั้งค่าเสร็จสิ้นนะครับ โอเคมาดูกันนะครับ ตอนที่ตั้งค่า2แบบทดสอบ ตั้งค่า 2/2 นะครับ แล้วก็ตั้งค่า 2/1 นะครับมันก็จะบอกว่า เข้าสอบได้วันที่ 9 นะครับเวลาเท่านี้นะครับอันนี้แล้วก็ Copy ไปก็ได้นะครับ ชึบแล้วก็ Ctrl C นะครับ 2/1 นะครับแล้วก็กลับไปที่แบบทดสอบของเรานะครับแบบทดสอบ 2/1 นะครับ โอเคแล้วก็ไปที่การตอบกลับนะครับ เสร็จสิ้นแล้วเราก็เอาข้อความมาใส่ตรงนี้นะครับ ข้อความมาใส่ตรงนี้ ถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ผู้ที่เข้ามาสอบก็จะได้เห็นข้อความนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ 2/1 แล้วก็เสร็จไปนะครับไปดูที่ 2/2 นะครับแล้วเราก็ไปดูที่อีเมลของเรานะครับ 2/2 อันนี้ 2/1 นะครับขออนุญาตย้อนนิดนึงนะครับ 2/2 นี่นะครับเราตั้งให้กี่โมงเอ่ย อ๋อนี่มีนะครับตั้ง 10 โมงถึง 11 โมงนะครับ เราก็ใช้ข้อความเหมือนเมื่อสักครู่ก็ได้ครับเหมือนของ 2/1 นะครับก็คือ แล้วก็ไปที่ 2/2 นะครับ แล้วก็ไปที่การตอบกลับครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับแบบฟอร์มนี้นะครับแล้วก็กรอกข้อความลงไปนะครับเมื่อผู้สอบเข้ามาตอนที่ไม่ใช่ในช่วงเวลาที่จะสอบนะครับก็จะ เห็นข้อความนี้นะครับอันนี้ 2/2 เราสอบตอนที่ 10 โมงนะครับ ถึง 11 โมงนะครับ โอเคนะครับเราก็ปีข้อความนี้ไปได้นะครับ แล้วก็ไปที่ 2/3 นะครับแล้วก็ไปการตอบกลับนะครับ มา 2/3 แล้วก็ตั้งเป็น 11 ถึง 11 ถึง 12 นะครับ 11 ถึง 12 นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ เวลาจะทิ้งลิงก์ให้นักเรียนสอบแล้วก็ กดส่งนะครับแล้วก็ไปที่ ลิงก์นะครับตัด URL สั้นลงนะครับแล้วก็คัดลอกไปให้ 2/1 นะครับ ส่วน 2/2 ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ส่งนะครับ ไปที่ลิงก์นะครับตัด URL สั้นลงแล้วก็คัดลอกไปส่งให้กับ 2/2 นะครับ ก่อนจะจบตรงนี้นะครับเราต้องเซตค่าให้กับแบบทดสอบก่อนนะครับว่าให้ไปเก็บข้อมูลที่ Google Sheet ตัวไหนนะครับ ในสำหรับที่นี้นะครับ แบบทดสอบของ 2/1 เนี่ยนะครับเรา ก็เซตค่าให้ไปอยู่ที่ แบบทดสอบ1ตอบกลับนี่คืออันเดิมนะครับอันเดิมอันที่แล้วนะครับ เราสามารถ ดูตรงนี้ได้นะครับว่ามัน ไฮไลท์สว่างขึ้นมานะครับเราตั้งค่าตรงนี้ใหม่เป็นม2 ม2/1โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับม2/1นะครับ แล้วก็ทีนี้ เราก็ไปดูที่ แบบทดสอบของม2/2นะครับแล้วก็เซตค่าตรงนี้นะครับ ไว้แล้วเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับม2/1นะครับแต่ทีนี้ไหมพอเราเปิดขึ้นมาก็จะเป็นไฮไลท์ตรงที่ การตอบแบบฟอร์ม3นะครับตรงนี้เราก็เปลี่ยนชื่อให้เราเข้าใจได้ง่ายนะครับก็เป็นม2/2ก็ได้นะครับขออนุญาต copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางนะครับใส่เป็นม2/2นะครับ เอาละครับแล้วก็สามารถจัดเรียงได้นะครับ ไปดูที่แบบฟอร์มของม2/3เรานะครับ ตอนนี้นะครับเราสาธิตการสร้างนะครับก็เราคลิกที่ สร้าง spreadsheet นะครับโดยนะครับเราจะไม่สร้าง spreadsheet ใหม่นะครับให้เราไปเลือก spreadsheet ที่มีอยู่นะครับคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เลือกครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็ต้องไปเลือกแบบฟอร์มเมื่อสักครู่นะครับแบบฟอร์มการตอบกลับแบบฟอร์มทดสอบนะครับ1ถ้าเราไม่ตั้งชื่อนะครับก็จะเป็นการสับสนนะครับเราต้องลองไปตั้งชื่อเป็นแบบฟอร์ม ทดสอบกลางภาคอย่างนี้ก็ได้นะครับเราจะได้หาเจอได้ง่ายขึ้นนะครับเอาเราเลือกนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าเขาจะขึ้นแถบใหม่เป็นแบบไหนนะครับ โอเคมาแล้วครับการตอบแบบฟอร์ม4อันนี้เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับเราก็ใส่ ชื่อห้องของเราลงไปเลยก็ได้นะครับเป็น2/3นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเมื่อถึงเวลาสอบนะครับนักเรียนก็จะสอบแล้วก็ข้อมูลก็จะเรียงลงในนี้เรียงลงตามห้องด้วยตัวเองเลยนะครับโอเคนะครับ ทีนี้หากต้องการตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบ เวลาหรือเปลี่ยนแปลงเวลาในการเข้าสอบนะครับ ท่านสามารถทำได้อย่างนี้นะครับ โดยการเข้าไปที่ แบบทดสอบที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ไปที่ส่วนเสริมนะครับ แล้วก็กด ส่วนเสริมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เลือกตั้งค่าและข้อมูลนะครับ เราจะเห็นการตั้งค่าที่ค้างไว้อยู่นะครับ ว่า ห้องนี้เราสอบ9โมงใช่ไหมครับเรามาดูนะครับ2ทับ1สอบ9โมงจริงไหมนะครับผมสอบ9โมงถึง10โมงนะครับโอเคปิดไปนะครับ ส่วนมาดู2/2นะครับ ไปที่ส่วนเสริมครับนี่ก็ส่วนเสริม control accepting responses นะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วเรามาดูว่า 10โมงถึง11โมงจริงไหมนะครับ อันนี้ 10โมงถึง11โมงนะครับปิดไป ไปดู2/3ครับ ไปที่ส่วนเสริมครับ แล้วก็ control การตั้งค่าและข้อมูลนะครับ แล้วก็มาดูว่า นี่ 11โมงนะครับ ถึง เที่ยงนะครับก็ปิดไปนะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปการแนะนำการ สร้างแบบฟอร์มในการทดสอบ สำหรับการสอบที่มีหลายห้อง แต่เวลาไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ในการสร้างแบบทดสอบในลักษณะดังกล่าวนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ